สวัสดีครับมาพบกับผมสวนหนุ่มเมืองพรหมนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองห้าหกสี่นะครับผม เมื่อตอนเช้านะครับได้ รดน้ำ นะครับหมักเอาไว้นะครับหมักขี้ไก่เอาไว้รองก้นหลุมเอาไว้เรียบร้อยวันนี้ก็จะมา มาขุดต้นพันธุ์นะครับจะไปไปปลูกนะครับผม ต้นพันธุ์ก็เพาะไว้ประมาณ น่าจะเกินสองเดือนนะครับ เกินสองเดือนแล้วแหละไม่ได้ทำอะไรก็เลย จะเอาไปลงปลูกนะครับเพราะว่า ตรงนี้พื้นที่ตรงนี้เราก็จะ โละออกนะครับ ก็เลยจะเอาต้นพันธุ์ตัวนี้ไปปลูกนะครับ นี่นะมันจะมีสองที่นะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับผม นี่นะครับผมจะจะทดลองนะครับทดลองปลูกแบบ แบบต้นนะครับแต่ว่าจะปลูกแบบ อ่า ตัดตัดนะครับ ขุดออกมาแล้วก็จะตัดนะครับ นี่นะครับ สมมุติว่าท่อนพันธุ์เป็นอย่างนี้นะครับ ขุดท่อนพันธุ์ออกมานะครับ ท่อนพันธุ์หนึ่งต้นหนึ่งท่อนนะครับแล้วผมก็จะตัดอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ตัดออกไปเลยนะครับ ตัดออกเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็จะเอาไปนำไปปลูกนะครับ แล้วก็คอยดูกันนะครับว่าการเจริญเติบโตการแตกกอเขาจะ เป็นยังไงนะครับ ช่วงนี้ก็ช่วงผมก็ทดลองเหมือนกันนะครับทดลองปลูกเรื่อยๆนะครับเพราะว่า ช่วงนี้ฝนยังไม่มานะครับต้องตัดอย่างนี้ก่อนเพื่อ อ่าการคายน้ำของเขานะครับผมจะตัดใบทิ้งจัดต้นทิ้งเลย แล้วก็จะไปปลูกนะครับ โอเคครับไม่พูดพร่ำทำเพลง ขออนุญาตทำให้เสร็จก่อน เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยไปชมกันในคลิปหน้า นะครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผม ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ